สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูญาณิศาสิงสุ้นหรือว่าคุณครูจ๊ะกิ๊ฟสอนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง ประจำห้องประถมวัย 2/1 ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสาระแห่งสีสัน ซึ่งเป็นสัปดาห์การเรียนรู้ที่ 32 แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่า เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสาระแห่งสีสัน ซึ่งมีเรื่องราวต่างๆ ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้อยู่ด้วยกัน 5 เรื่องนะคะ ได้แก่ 1. ชื่อสี 2. ประเภทของสี 3. สีที่ได้จากธรรมชาติ 4. แม่สีและการผสมสี 3 สีนะคะ 5. ประโยชน์และก็โทษของสี เด็กๆทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง ถ้าเด็กๆทราบแล้วพร้อมหรือยังคะที่จะไปชมคลิปวิดีโอกับคุณครู ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะก็เรียนรู้ในหน่วยสาระแห่งสีสันค่ะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะทราบไหมคะว่าสีต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเราที่เด็กๆมองเห็นนั้นมีสีอะไรกันบ้างนะใช่แล้วล่ะค่ะสีต่างๆนั้นมีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีม่วง สีน้ำตาล สีเขียว สีดำ และสีขาวเลยนะคะเด็กๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ สีต่างๆที่เราพบเห็นนั้นยังสามารถได้มาจากธรรมชาติอีกด้วยนะคะเด็กๆ เช่น สีเขียวได้มาจากใบเตยนะคะ สีม่วงได้มาจากดอกอัญชันนั่นเองค่ะ สีส้มได้มาจากแครอท และสีแดงได้มาจากแตงโมนะคะ นอกจาก นี้แล้วนะคะ สีต่างๆยังสามารถแบ่งเป็นประเภทออกได้แก่ สีที่ได้จากธรรมชาติก็คือผักและผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีสีจากดอกไม้ด้วยนะคะ และยังมีสีจากใบไม้ด้วยล่ะค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ สีที่ได้จากธรรมชาตินั้นสามารถแยกออกได้หลายประเภทเลยนะคะ สำหรับสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นนะคะ ได้แก่ สีทาบ้าน สีน้ำที่เด็กๆไว้ใช้ระบายสีนั่นเองค่ะ และสีเทียนค่ะ เด็กๆรู้จักทุกสีเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับแม่สีนั้นนะคะ แม่สีคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ แม่สีก็คือสีต่างๆที่เรานำมาผสมกัน แล้วจะได้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งแม่สีจะมีอยู่3สีได้แก่ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ สำหรับการผสมสีนั้นนะคะ สีแดง บวกกับสีเหลือง จะได้สีส้มค่ะเด็กๆ สีเหลืองและสีน้ำเงินผสมกันจะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ สีน้ำเงินผสมกับสีส้มจะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของสีนะคะ สามารถใช้ผสมอาหารให้สีดูน่ารับประทาน และตกแต่งบ้านให้สีสันสวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับโทษของสีนะคะ หากสีเข้าตา เข้าจมูก จะทำให้แสบได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้ว สนุกกันไหมคะลูก สนุกใช่ไหมคะ ถ้าสนุกก็เด็กๆต้องตั้งใจเรียนแบบนี้ในทุกๆครั้งที่คุณครูจ๊ะกิ๊ฟนำ